โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะวันนี้ผมจีแคครับวันนี้อยู่ในเกม Megaman ZERO ผมนะ ก็บอกเลยว่าเสียงผมเปลี่ยนนะ ผมไม่ค่อยสบายนะผมนะ ผมฝืดเล่นนะฮะ ก็บอกเลยว่าผมไม่ได้ทำคลิปมา2สัปดาห์นะขอโทษจริงๆก็ <coughs> บอกเลยว่า เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ แล้วผมก็ ไม่ได้ทำคลิปมา2สัปดาห์นะ ก็คือผมเรียกว่าอู้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร งั้นเรามาทำต่อดีกว่านะ กับ Mega Man Zero ผมนะ ซึ่งเป็นภาค Collection ผมนะ ซึ่งเป็นเฉพาะ4ภาครวมกันนะฮะ ไม่มีภาค ZX กับภาคAdvance ผมนะ ไม่ได้เข้าร่วมกันนะ ก็นี่ก็จะเป็นภาคของ Zero 4 1 ถึง 4 นะ ผู้ทำเพจทำเสียเวลานะ เล่นกันดีกว่านะ ก็บอกเลยว่าผมไม่มีฝีมือ แล้วก็เนื้อเรื่องในเกมนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เรื่องของนี้ผมก็บอกแล้วว่าผมต้องแอบไปดูนะ แต่ผมก็จะไม่ได้อยู่ดี Mega Man Zero นะ ก็ในเรื่องนี้ผมนะ ตัวละครหลักๆเราก็จะมีซีโร่ผมนะ เชล แล้วก็กองกำลังของ จำชื่อไม่ได้ฮะของมนุษย์นะฮะ เรียกว่า ตามมนุษย์ดีกว่า แล้วก็จะมีกองทัพของ จำชื่อไม่ได้ฮะผมลืมฮะ ก็ ภาคนี้ผมไม่ได้ดูเนื้อเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ผมก็จะไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น แล้วผมก็จะไม่รู้ แล้วบอกเลยว่าผมจะไม่รู้บอสทุกตัวเป็นเล่นไงมั่งนะ แล้วก็แอปที่ผมเล่นคือเป็น Nintendo DS ผมนะ ซึ่งสามารถเล่นในมือถือได้ แต่ปัญหาคือเล่นลำบากนะ ไม่สามารถลากปุ่มยาวได้สุดนะ ต้องแค่อยู่ในวงรัศมีมันแค่นั้นนะฮะ ถ้าเลยมันก็หลุดนิดเดียวก็หลุดนะ ซีโร่นอนอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าไอซีโร่เนี่ยมันไปตอนภาค5หรือภาค6นะ แต่จะไม่ได้นะ ลืมกัน ก็บอกเลยว่าก็แอบเซ็งๆนิดหนึ่งนะ คือผมไม่ได้ทำคลิปมา2สัปดาห์เนี่ย เหนื่อยนะ เพราะว่าผมก็ต้องทำนู่นทำนี่เหมือนกันอะ แต่ก็จะพยายามลงทีเหมือนเดิมนะ อันนี้เราก็พักมา2สัปดาห์สุดแล้วนะ ถ้าคลิปนี้ยังก็คิดว่าผมก็ เป็นคลิปทดสอบนะฮะ แต่เสียงผมอาจจะเปลี่ยนนะ แล้วผมก็อยากอีกครั้งนะผมนะ ผมไม่สนใจในเรื่องนะ เน้น gameplay นะ แล้วก็ภาคนี้นะซีโร่นะผมนะ ทำยังไงก็ได้ให้ซีโร่ ได้แต้มได้คะแนนระดับ C นะว่าจะมี S A B C แล้วก็ D นะเป็นก็ได้ขอให้ได้เยอะๆนะ เสร็จแล้วข้อมูลเรื่องการอัพเลเวลดาบแล้วก็ปืน อันนี้ก็ต้อง ฆ่ามอนนะฮะ แค่นั้นเอง ใช้วุธฆ่านะ ภารกิจแรกผมนะ เหมือนให้เราช่วยเชลนะ โอ้ปุ่มเราตั้งค่านะ หน้าเมนูของซีโร่โหเยอะนะ โอเค เรา custom นะ เราค่าเองนะ จะมี อาวุธหลัก กระโดด dash อาวุธรองนะ ส่วนล่างก็จะเป็นว่าการใช้อาวุธนะ แต่ผมสลับเป็น B นะ แดชก็ L นะ R ก็สลับอาวุธนะ ตอนนี้เราก็เน้นอาวุธปืนนะ ข้างบนไม่มีของ โอ้ย เมื่อยนะ ได้ไซเบอร์เอลนะ ไซเบอร์เอลนี่ก็คือบางตัวเนี่ยมันก็จะมีของไม่เหมือนกันนะ ก็เอาไว้ช่วยกับซีโร่ได้เยอะนะ มีของอยู่บนนะ ซึ่งตรงนี้เอายากนิดหน่อยนะแต่ผมจะเอานะ โอเคได้แล้ว เนี่ย จะเป็นไซเบอร์เอลสีส้มๆขาวๆอย่างเงี้ยนะจะเป็นของแรๆนะ เป็นไม่ได้ก็บอกเลยว่าภาคนี้คือซีโร่เล่นยากนะ อ้าวเฮ้ย ซีโร่รับ จากถึงก็จับของดีเลยนะซีโร่เอ้ย ก็บอกแล้วว่าผมอาจจะแบบว่าแบบทำไมพี่ทำดูน่าเบื่อจังนะไม่ใช่ครับพอดีผมไม่สบาย แล้วผมไม่ค่อยออกอาการนะผมเหนื่อยนะผมนะถ้าผมออกอาการแรงๆอ่ะ มันก็จะแบบ <coughs> ประมาณนี้ นะผมเลยไม่อยากแสดงอาการหนักนะเดี๋ยวไอหนักนะ กลับมาไม่ทันนะ โอ้โหนะมาถึงก็จับเชลนะบอกเลยว่าใครที่เป็นคนที่ไม่ค่อยโอ้ โอ้ อันนี้ก็เป็นเทลที่เลยสอนนะว่าเล่นไงนะ ปะโถ หน้าจอมีอะไรขึ้นมานะ เซเบอร์นี่ รับนี่ซาซีโร่ นายเป็นใคร เร็วเข้านายต้องช่วยเขา มีเวลาแล้ว นะ ก็จะมีดาบเซเบอร์อยู่ที่ดาบช่องสองนะซึ่งผมจะปรับเป็น อัน ดาบหลักของเรานะ ไปซะ โอ้โห one shot นะ ไม่หรอกแค่ cutscene โอ้โหเอาตัวเองไปกันนะ ก็ทำงานแล้วนะก็ ซีโร่เป็น หุ่นยนต์ครึ่งคนนิดหนึ่งนะ เรียกว่าชื่ออะไรดีลืมชื่อนะ พวกเขา นายคือซีโร่เดอะจินจี้ เลพิลอยอ๋อลืมทึกออกแล้วเลพิลอยนะ ซีโร่นะ ชื่อของฉันเหรอ ฉันนึกไม่ออกเลย นะ เมื่อซีโร่จะเสียความทรงจำอย่างมากนะกับ200 ปีนะ ขอบคุณที่ช่วยนะ ฉันชื่อเชลน่ะ ก็จะเป็นสา ฉัน เซนิตี้ อะไรสักอย่าง จำชื่อ ผมแปลไม่เป็น ลืม อะไรก็คือผมก็บอกนะผมเน้นเนื้อเรื่องนะ เน้นเกม เอ้ย เน้น gameplay นะ เนื้อเรื่องไม่สนนะ อันนี้คือหุ่น transform เหรอ อ้าว ออกทำไมเนี่ย Return to bus นะฮะ โอ้ นะ คุณได้ A นะผมนะ เร็วข้างล่างนะ คุณได้ A name sniper นะผมนะ ก็โอเคนั่นแหละ ใน A อันนี้ก็จะแบบ ผมไม่รู้อะ ผมไม่ได้สนนะ ผม อะไรขนาดนั้นนะ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะ ก็คือผมยังขัดใจว่าไอ้ใครที่ส่งดาบเซเบอร์นะ น่าจะเป็น X นะ แต่ผมไม่รู้ว่า X แบบว่า200ปีเป็นคนยังไงนะ <coughs> โห นิดเดียวเองฮะ ไม่รู้นะ ก็ลงมาข้างล่างสุดนะ ทำไมบอกถึงรู้นะ พอดีไปดูคนมานะ <laughs> ดูแค่ตอนแรกนั่นแหละ เพราะตอนแรกผมไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนฮะ เพราะตอนแรกเอาซักแบบ โอ้โห กูคุยกับทุกคนอะนะ อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตนะ มาตรงที่ transform นะเป็นหนึ่งนะฮะ นี่นะ transform ของเรานะ พอดีผมจะทำการดาวน์โหลดเอลให้ผมนะ เอาไม่ได้เหรอ ทำไมอะ ต้องฟีดเอลก่อนวะ อ๋อ ต้องทำการเก็บของ โอเค ได้ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะ แต่ปัญหาคือ ทำไมกระโดดไม่ค่อยติดฮะ ผมแปลกใจ อ้าวทำไม X ทำไม B กดไม่ติดอ่ะ เอ๊ะ ไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมผมกดกระโดดไม่ค่อยติดฮะ น่าจะบั๊กนะฮะ เอาใจใช่ไหมเถอะ โอเค เดี๋ยวก็ต้อง ปรับใหม่ที ให้ save เหรอ โอเค save Data ผมนะ <coughs> เฮ้ย เหมือนด่านแรกนะ โอ้โห ตาเฟลนะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห ยิงปืนนี้รออะไร โอ้โห โอ้เกือบ RW โอ้โห อ๋อ เป็นยังไง ก็ถ้าใครยิงหัวไอ้นี่นะ แล้วก็ โอเคได้ จุดประสงค์นี้คือผมทำงี้เพราะว่าจะได้ไซเบอร์อีลนะ โอเคพัง เอ้า โอ้โห ปัญหาคือซีโร่แม่งตอนนี้ก็คือยังฟันมันไม่ได้นะ อ้าว สองฮิตนะ you can perform R A ก็คือการ double slash นะ อย่างนี้นะ โอ้ยเกือบ โอ้โห คือแบบ ขอให้มันตี3ทีได้ไหม อยากให้ตี3ทีจังเลยฮะ ต้องใช้เวลานานๆแน่ๆเลยนะส่ง เดี๋ยวด่านนี้เราพอนะเดี๋ยวขอฟาร์มนี้มันนะ เดี๋ยวให้ตี3นี้จะได้ที่รู้สึกผมเล่นง่ายๆขึ้นนะ นี่ไง Cool Perform A นะผมนะ กด A Triple Slash ผมนะ3ฮิตนะ โอเค ซึ่ง พอใครที่เล่นในแอปนี้ผมนะ Nintendo DS ผมนะก็จะมีสูตรโกสูตรหนึ่งนะที่บอกว่าแบบเอาไว้ ฝึกเอาไว้เกียนแล้วก็แบบถ้าไม่ผ่านก็สามารถเริ่มใหม่ได้ฮะนี่คือสิ่งที่บางคนอยากทำนะ ไอ้ที่มีคนอยู่ข้างล่างนะช่วยฉันด้วยนะ ก็ อันนี้ชื่อฟ้าคอนนะผมนะผมรู้แต่ชื่อว่าอะไรฟ้าคอนละเป็นนกแล้วกัน ให้กดที่เครื่องหมายขึ้นมาฮะแล้วก็กดที่เซฟด้านขวาว่า <coughs> เซฟก่อนเลยนะ กด yes นะผมนะ โอ้โหตายนะ แล้วก็ถ้าใครตายแบบนี้ครับผมนะ โหลด โอเค ประมาณนี้ คือมันดูมันโกงนะแต่ว่าผมจะไม่ค่อยใช้ละ อันนี้จะบอกไว้ก่อนผมจะไม่ใช้นะผมจะแบบว่า ซื่อสัตย์ตัวเองนะ อันนี้คือผมจะไม่ค่อยจะโดน damage เยอะนะเพราะไม่เหมือนภาคเองนะ จะให้น้อยที่สุดนะอย่างน้อยคือขอได้คลาส C หรือไม่ก็ A นะ A S S A B C นะประมาณนี้ แต่ถ้าได้ดีนี่คือก็คิดซะว่าผมแม่งไปลุยโลกมานะ กลับมา โอ้ยังได้ D ยังได้ A นะฮะโอเค Destroyer นะ Destroyer เลย นะ ขอบคุณซีโร่ หลังจากนี้ก็ช่วยอะไรหลายอย่างนะคือซีโร่เดี๋ยวนี้แม่งจะเป็นผู้ช่วยประชาการนะ ก็ ผมก็ทำคลิปตัวอย่างของซีโร่ให้ดูประมาณนี้นะ บอกเลยว่าผมแม่งเสียตอนนี้คือจะตายนะไม่ไหวนะคลิป อัดวันจันทร์ลงวันอังคารนะบอกเลย You got the is it unique นะคืออะไรวะ มันคืออะไร unique อะ แล้วก็คนนี้มันจะเป็นคนที่ให้อาวุธเราหลายอย่างนะ แต่ก็ ถ้าทำก็ต้องไปฆ่าบอสก่อนนะ สวัสดีเท่าแก่ อันนี้เราสำรวจนะ ใครที่อยากจะเห็นนะ พาสำรวจนะ เอาจริงๆตอนนี้มันยังไม่มีคนหรอกเพราะเรายังไม่ช่วยตัวประกันนะ แต่พอช่วยกันแล้วแม่งจะเยอะกว่าเดิมนะ คุยตะแกนหน่อยแล้วกัน You the boy boy อันนี้ทานเฟิร์มนะ มีห้องขึ้นนะ ห้องล่างด้วย Energy นะ โห and เฮ้ย โห ภาพแบบนี้หายากนะ มันมองซ้ายมองขวา คิดได้ไง เอ้ย ใครเนี่ย Nice to meet you you คุณช่วยชีวิตเชลเอาไว้ใช่ไหม ฉัน my name is อาโล ชื่ออะไร อาโลเดเดอะไรอะ อ่านชื่อถูกเนี่ย อโล อโลเน็กเหรอ เชล เนมี เหมือนเป็น น่าจะเป็นน้องเนาะ ใช่ น่าจะเป็นน้อง น่าจะ โห สูงจังวะ โอ้นี่มันลงเลยว่ะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องการฟาร์มมูดนี่ผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะ ซึ่ง EP นี้มันจะง่าย จะแป๊บเดียวนะ ก็ thank you ของเชื่อที่เขาใช้ไปได้นะฮะ ก็ตอนนี้คือเราก็จบของ ภาคซีโร่นะ เราก็เล่นทีละสองด่านนะ ตามกฎเกณฑ์ของเรานะ เราไม่รีบนะ ก็บอกเราเล่นในมือถือเล่นยากขึ้นนะ โอเค งั้นก็ see you again นะครับว่า goodbye ผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ